สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการจิตวิทยากับความรักนะครับ ก็มาพบกันทุกวันอังคารเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับที่สถานีวิทยุคนเมืองเรดิโอนะครับ ดำเนินรายการโดยบก.โป้สุวัชชัยลีสุจริตกุลนะครับก็ผมเนี่ย จะอยู่กับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันอังคาร นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักความสุขความสมหวังต่างๆนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับในแง่ของการที่จะมาดูว่าความรักที่ เป็นไปนั้นเป็นไปในทางที่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามเราได้ที่สถานีวิทยุคนเมืองแห่งนี้นะครับก็พิมพ์ไปที่ www คนเมืองเรดิโอนะครับ khonmuang.org นะครับคนเมือง radio.org นะครับผมและถ้าเกิดว่าท่านใดมี Facebook Fanpage นะครับอยากจะมาพูดคุยกันกับผมเองนะครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับก็สามารถแอดมาเป็นเฟรนด์กันได้นะครับก็ที่ facebook.com/ สุวัชชัย นะครับผมก็จะมี Facebook นะครับคอยอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารซึ่งนอกจาก ผมจะจัดรายการอยู่ที่ คนเมืองเรดิโอแห่งนี้แล้วนะครับผมก็ยังจะเป็นทั้งบรรณาธิการของทางนิตยสาร Windows IT Pro ด้วยนะครับก็จัดรายการ Cat5 IT ด้วยนะครับแล้วก็ Cat5 IT เนี่ยก็มีทาง YouTube ด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปดูหน้าค่าตาผมนะครับที่ youtube.com นะครับแล้วก็ /cat5group นะครับ CATCS เลข5แล้วก็ GROUP Group นั่นนะครับก็ Cat5 Group นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆแต่อันนั้นจะเป็นเรื่อง IT นะครับก็ฝากไว้เผื่อว่า จะสนใจกันนะครับทางด้าน IT นะครับก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็วันหยุดยาวไม่ทราบว่าพาคุณพ่อ ไปเที่ยวไหนกันมาหรือเปล่านะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ก็นั่งทำงานเพราะว่าวันดีวันเสาร์ก็ ต้องมาจัดรายการด้วยนะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปตอน ปีใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะปีใหม่กันเลยนะครับก็ เอาตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคนท่านใดที่มีพ่อก็คงจะพาพ่อไป นะครับไปทานอาหารไปอะไรกันนะครับก็เป็นการสร้างความสุขแห่งครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับวันอังคารนี้ทำงานกันอีกวันนึงนะพรุ่งนี้ก็หยุดอีกแล้วมาวันพุธใช่ไหม วันพุธเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันอะไรวันรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ก็เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับผมเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นวันหยุดอีกทีนึงนะครับเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยโอ้โห มีวันหยุดเยอะแยะเลยนะครับหยุดเยอะแยะเลยก็ หลายคนนะครับหลายท่าน ที่รู้จักก็วางแผนกันไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเขาก็ลาพักร้อนลากันยาวๆไปแล้วนะจบกันวันที่20ปุ๊บก็หยุดกันยาวแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการไปพักผ่อนหย่อนใจ นะ ชาร์จพลังเพื่อที่จะกลับมา ทำงานกันใหม่สู้กันใหม่ในปีหน้า 2015 ผมว่าน่าจะมีอะไรที่ นะครับ เรียกได้ว่า สู้ๆกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมเองก็ต้องสู้ฮะทุกท่านเองนะครับคุณผู้ฟังเชื่อว่าก็ทำงานกันอยู่ก็คงจะต้องสู้ชีวิตกันหน่อย นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆท่านที่เป็น วันนี้เนี่ยทุกคนผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเองอยู่แล้วล่ะอย่างน้อยๆก็ต้องมี Facebook ใช่ไหมล่ะครับวันนี้เนี่ย Facebook เยอะมากนะบางคนอาจจะมี LINE ด้วยนะครับบางคนอาจจะมีทั้งโปรแกรมอื่นๆเต็มไปหมดเลย Instagram อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมีเยอะ นะครับวันนี้ก็เลยมาคุยกันดีกว่าว่า ความรักในโลกของออนไลน์กับโลกพวกโซเชียลเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมเองนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ต้องบอกว่า มีความรักผ่านทางโลกออนไลน์นะ บางครั้งเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่า ทำไม มันเป็นความรักอะไรที่ง่ายๆ คบกันแป๊บเดียวเห็นรูปกันในโซเชียลแล้วก็ชอบกันแล้วใช่ไหม ชอบกันแล้วไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่า มันจะไวอะไรขนาดนั้นนะครับมันยังไม่รู้จักกันเลยใช่ไหมฮะบางคนก็บอกว่า บางครั้ง มันเหงาอะพอมันเหงาใช่ไหมคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็เป็นอ่ะบางทีก็เหงาไม่รู้จะยิ่งคนไหนเป็นคนโสดเนาะ ก็เหงาก็ทำยังไงก็มีเพื่อนเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหม นั่ง หน้าจอนะครับก็ คุยไปดู Facebook อัปเดตไปทีนี้มีคน ใครลงรูปสวยหน่อยก็เราก็เข้าไปดูผู้ชายนะจะชอบไปดูผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงก็เหมือนกัน เอ๊ะลงรูปสวยๆก็มีผู้ชายเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ inbox ก็แอบมาคุยด้านหลังมาคุยกันว่าเป็นยังไงเริ่มคุยเริ่มกันนี้เนี่ยก็มาคิดดูว่า มันจะเป็นจริงขนาดไหนบางคนเนี่ยเขามาพูดคำหวานไงเขาก็เลยรู้สึกชอบ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันสนุกนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง สุดท้ายก็เป็นแฟนกันถ้ามันเป็นแฟนกันก็ดีนะเป็นแฟนกันได้ก็ดีเพราะว่ามันความรักมันเขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจะต้องออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ แต่ว่าในความรักในโลกออนไลน์ที่เราเห็นเป็นข่าวก็เยอะใช่ไหมครับ คือฟังดูแล้วก็โอ้โหทำไม หลอกลวงกันนะครับบางคนเนี่ยก็พาไป บางคนอาจจะน้อยหน่อยก็แค่แบบหลอกลวงเอาเงินกันบางคนอาจจะแบบถึงขั้นจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี นะครับวันนี้มันก็เลยมาเป็นกระทู้นะครับผมก็เลยไปอ่านดูกระทู้ในพันทิปเขาก็เขียนพันทิป .com นะครับ เขาเขียนว่า ความรักในโลกออนไลน์เนี่ยคุณคิดว่ามีจริงหรือแค่หลอกลวงกันนะครับ ก็มีคนตั้งกระทู้นะครับก็ไม่ได้บอกชื่อหรอกเขาก็บอกว่าบางครั้งความเหงาก็อยู่เป็นเพื่อนเราจนมันรู้สึกชินและชินชินและชิน ก็ดีนะมันคือเพื่อนที่เคียงข้างเราแต่เราก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆคุยกับใครบางคนในโลกออนไลน์เนี่ย มีความรู้สึกดีๆให้กับอีกฝ่ายหรือแค่คุยแก้เหงาไปวันๆแล้วความรักในโลกออนไลน์มันจะมีจริงอยู่หรือเปล่าหรือแค่หน้ากากหลอกลวงนะครับ ก็มีคนโอ้โหมาตอบกันเยอะแยะเลย บางคนก็บอกว่า มันก็จริงก็มีหลอกก็เยอะปะปนกันไปบางคนก็บอกไม่จริงบางคนก็บอกไม่มีจริงมีจริงและหลอกลวงนะครับคิดว่ามีครับแต่ก็คงมีไม่มาก มีจริงเราก็ไม่รู้นะแต่ของเรา7ปีเต็มแล้วรักที่มาจากโลกออนไลน์ อันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้คุณท้องฟ้าเดียวดายเป็นคนบอกว่า จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าของเราเนี่ย7ปีเต็มแล้วโอ้โห เรียกได้ว่าความรักเบ่งบานแม้จะเป็นโลกออนไลน์นะครับบางคนก็บอกว่า รักออนไลน์มันไม่มีจริง อันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกันนะผมอ่านจากคอมเมนต์เนี่ยดูลงไปเนี่ย ปรากฏว่า คือจริงก็มีไม่จริงก็มีแต่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าใน 100% อาจจะมีจริงเนี่ยประมาณสัก 20% 30 ประมาณสัก 80 ต้องบอกว่า 60 ถึง 70% อาจจะไม่จริง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอาจจะประมาณว่ากำลังดูกันอยู่ไงเรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า มันจะจริงหรือไม่จริงถ้าเราไม่ได้ลองคบกันบางคนนะครับบางคนเนี่ยโชคร้ายต้องบอกอย่างนี้ คือคุยกันไปปุ๊บโชคร้ายก็ไปเจอคนที่แบบ มันไม่จริงจังอ่ะ แล้วก็มีแค่มาหลอกแบบว่าหลอกต้องการ ผู้หญิงก็อาจจะหลอกไปกินข้าวพาไปกินข้าวฟรีอะไรอย่างเงี้ยหลอกเอาเงินส่วนผู้ชายก็หลอกผู้หญิงบอกว่าอยากจะ ได้เธออะไรอย่างเงี้ยนะได้เสียกับเธอนี่ก็คือการหลอกลวงกันนะครับในแง่ของความรักออนไลน์ ซึ่งเป็นข่าวกันให้เห็นอยู่นะ แต่สำคัญสุด ไม่ว่าคุณจะเป็นโลกออนไลน์หรือเป็นโลกปัจจุบันธรรมดาอะไรเนี่ยแหละคบกันเนี่ย มันก็มีทั้งจริงและหลอก วันนี้คุณมองว่า หลายคนที่ให้คอมเมนต์ว่าไม่จริง นะครับโลกออนไลน์เนี่ยไม่จริงคุณลองย้อนกลับไปดูว่าและที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่เราคบเห็นกันหน้าค่าตากันเลยเนี่ยจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มัน เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหมายความว่า มันสมหวังหรือเปล่ามันสุขสมหวังหรือเปล่าใช่ไหมครับ คุณก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าฉันคบกับคนนี้เนี่ยเจอกันลบคบกันเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะอยู่กินกันมา ปุ๊บคุณก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะ จากคุณไปหรือเปล่านะจะหลอกคุณหรือเปล่าคบกันมา 5-6 ปีเนี่ย บางทีก็ยังเป็นเรื่องที่แบบหลอกลวงเลยใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่เสมอไป แต่บางคนก็ คบกันมาตั้ง ในออนไลน์แค่ไม่กี่วัน ต้องบอกไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์ ก็สามารถที่จะเป็นแฟนกันได้แล้วอะ ใช่ไหมก็คบกันอยู่กินอย่างคนเมื่อกี้เนี่ยคุณท้องฟ้าเดียวดายอะเขาบอกเลยเขาตั้ง7 ปีแล้ว เห็นไหมมันไม่มีอะไรที่จะมาบอกว่า เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้จริงหรือไม่จริงไปพูดไม่ได้ไง ดังนั้นเนี่ย มันต้องอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับตอนคบกันคุณต้องระมัดระวังระดับหนึ่งนะครับมันถึงเวลาไหมมันถึงเวลาหรือยังสมมุติว่าชวนไปกินข้าวกินข้าวระดับไหนก็แค่กินข้าวได้ไปเพื่อที่จะเปิดใจคบกันถ้าเราไม่รู้จักเขาแล้วเขาไม่รู้จักคุณ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันลวงหรือหลอกใช่ไหม บางคนปิดไปกลัวซะอย่างเดียวนะครับคิดว่า โอเคโลกออนไลน์มันเป็นเรื่องไม่จริงหรอกเลยไปหาโลกจริงๆ แล้วปรากฏว่าไง โลกจริงๆมันอันตรายยิ่งกว่าโลกออนไลน์อีกบางครั้งเนี่ย คุณถูกหลอกง่ายๆโดยไม่รู้ตัวใช่ไหม มันแบบ เป็นแบบประเด็นกันเยอะมากมากมากมายแล้วนะครับ มันอันนี้มันวิเคราะห์ไม่ได้นะครับว่าผมเองก็ไม่สามารถจะให้คำตอบได้ว่า มันจริงหรือเปล่าไอ้ที่คุณบอกเนี่ยว่าเป็นโลกออนไลน์แล้วมันไม่ work หรือว่ามันหลอกลวงอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับที่จะต้องพิจารณานะครับ ก็เป็นเรื่องของที่ต้องดูกันไปว่าโอเคแหละ มัน work ไหม นะคุณเจอคนดีไหมถ้าเกิดคุณเจอคนไม่ดีลองยับยั้งชั่งใจดูว่าเราจะคบต่อไหมหรือจะยังไงนะครับผมถ้ามันไม่ work ก็เลิกไม่มีอะไรเสียหายนี่ครับ อย่างมากก็เศร้าใจนะไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวก็หายแต่ถ้ายังดันทุรังต่อไปคุณอาจจะแบบเจอหลอกลวงยิ่งกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ มาแชร์ให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังเฉยๆ นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่มาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความรักบนโลกออนไลน์นะครับใครที่ใช้ Facebook อ่ะฟังผมอยู่อาจจะแบบกำลังคุยแชทอยู่เนี่ยก็ต้องระวังนะยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเตือนกันอยากให้ระวังนิดนึงไม่ใช่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวโอ้คุยลงรูปภาพสวยๆนี่อันตรายด้วยนะจะบอกให้ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ดีๆคิดว่าลงภาพสวยๆไม่เป็นไรหรอกฉันเห็นแต่รูปแต่ใครจะไปรู้ นะครับเขาก็ คุยกันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคนที่เสียใจอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะฮะ ก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะตรงนี้นะครับ ในช่วงเบรกแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดคุยถึงเรื่องของความรักออนไลน์กันไประดับหนึ่งละนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็มาพูดคุยกับผมก็สามารถที่จะเข้าไปที่แฟนเพจของผมFacebook ของผมนะครับ facebook.com/suwachai นะครับ suwaschai นะครับก็ตอนแอดมาก็บอกช่วย เขียน inbox มาหน่อยว่าฟังจากรายการจิตวิทยากับความรักนะครับก็เป็นรายการอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับผมจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้มาจากรายการนี้เราจะได้แบบ เขารู้ไงว่าเป็นใครไม่ใช่แอดมาผมก็ไม่รู้บางทีผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครผมก็ไม่ค่อยรับแอด เพราะส่วนใหญ่ก็จะเจอขายของบ่อยอะไรเงี้ยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวในช่วงเบรกที่2เราจะกลับมาพบกับเรื่องราวทางด้านจิตวิทยากับความรักอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้ขอพักกินน้ำกินท่าสักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาพบกับผมในช่วงที่2ครับ ครับกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับความรักนะครับ ความรักในช่วงแรกนะครับความรักในช่วงแรกผมพยายามพูดถึงเรื่องของได้พูดถึงเรื่องของความรัก บนโลกออนไลน์บนโลกโซเชียล บนการคุยไลน์วันนั้นผมจำได้ว่ามีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับก็เป็นพี่ประถมนี่แหละก็เป็นรุ่นพี่ที่เคารพกัน นะครับเขาเคยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของ ไลน์ นะครับ แล้วก็เรื่องของโซเชียล Facebook อะไรพวกเนี้ยที่ทำให้ เราเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวคนรักมีกิ๊กมีกั๊กอะไรมากง่ายมากขึ้นณวันนี้เนี่ยก็มันเป็นธรรมดาไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเรื่องของการมีกิ๊กมีกั๊กอันนี้เป็นเรื่องปกติ คือเราไม่เหนียมนะครับผมพูดเลยเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะ มันอาจจะมองว่าเอ๊ะ ทำไม มีกิ๊กมีกั๊กกันก็บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นบางคนเหงาไงแฟนไม่อยู่ก็คุยกันไปนะครับแต่ก็ ขอให้ได้แต่คุยแล้วกันแต่อย่าไปทำอะไรเกินเลยมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับผมอันนี้พี่ปฐมเขาก็เขียนบทความเอาไว้นะครับก็ลองไปเสิร์ชดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักประมาณว่า ความรักกับเรื่องของโซเชียลพวกนี้นะครับก็จะเจอข้อมูล นะครับ ก็ ในเบรกที่2นะครับ ก็มาคุยก็หยิบหนังสือมาให้มาอ่านกันนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ พอดีผมเห็นแล้วบทความอันนี้น่าสนใจ ถ้ารักแล้วต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์ นะครับหมายความว่า ถ้าเราคิดจะรักใครสักคนแล้วเนี่ย เราควรจะต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์เพราะทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกถ้าเรารักแล้วเกิดความทุกข์เราจะรักต่อไหมควรจะรักหรืออะไรยังไงไหมต้องมาพิจารณากันนะครับ ก็เช่นเคยผมก็หยิบของหนังสือคุณเดซี่มายังเป็นเล่มเดิมอยู่นะครับอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า แม้ความรักจะอยู่คู่ความทุกข์ก็จริง แต่รักที่ดีต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์ ถ้ารักแล้วต้องทุกข์นั่นไม่ใช่รักแท้ นะฮะฟังดูมีเหตุผล ถ้ารักกันแล้วมีความสุข เราก็พร้อมที่จะเจอกับสารพัดปัญหา ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ทั้งนั้น และไม่ว่าชีวิตจะเจอกับปัญหามากมายร้ายแรงสักแค่ไหนเราจะเดินผ่านมันไปได้อย่างแข็งแรง ว่าแต่จะรักอย่างไรให้หัวใจห่างไกลความทุกข์ พร้อมกับใช้ชีวิตกับความรักได้อย่างคุ้มค่าและมีความหมาย ทั้งกับตัวเองนะครับ แล้วก็กับคนที่เรารักด้วย วิธีง่ายๆนะ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความรักได้สบายขึ้นนะเขาแนะนำวิธีง่ายๆก็คือ 1. มองความรักแบบปล่อยวาง นะครับ เขาบอกว่าการปล่อยวางเนี่ยเป็นพื้นฐานของความสุขทุกอย่างนะจริงๆนะครับปล่อยวางเป็นความสุขไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยรู้จักการปล่อยวาง ความร้อนรนความร้อนรุ่มในใจเราเนี่ยก็จะลดลง แล้วมองโลกแบบมีเหตุผลมากขึ้นบางคนปล่อยไม่เป็นนะครับเป็นเยอะเลย กำไว้แล้วปล่อยไม่เป็นมันจะยังไงนะครับปล่อยวางบ้างอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนขี้หึง พอเขาหายไปไม่โทรมา หรือว่าต้องไปเรียนไปทำงานที่อื่น เราอาจจะคิดไว้ว่า ตอนนี้เขาอยู่กับคนอื่นนะแล้วก็เป็นทุกข์ฟูมฟายอยู่คนเดียว ทั้งที่ความจริงเนี่ยเขาอาจจะแบบทำงานอยู่อะวุ่นวายอยู่ นะครับบางคนโอ้โหผู้ชายบางคนนี่ทำไมผู้หญิงคนนี้หายไปไม่ติดต่อมาเลยไม่มีแฟนใหม่หรือเปล่า มันก็เกินไปผู้หญิงก็เหมือนกันสลับทั้งคู่แหละเป็นทั้งคู่นะครับ เราเองเนี่ยแหละชอบคิดฟุ้งซ่านไงคิดว่าเขาจะไปอยู่กับใครไหมจะทำอะไรโอ้ยคิดไปปล่อยวางบ้าง ก็จะมีสมาธิที่จะคิดถึงเหตุผลมากขึ้นเขาอาจจะทำงานอยู่นะสมมุติว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงชอบเป็นคิดหึงหูหึงคิดว่าผู้ชายคนนี้จะไปไหนจริงๆเราอาจจะทำงานอยู่วุ่นวายอยู่กับงานของเขา นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแรกนะ ข้อ2ให้มองอนาคตของกันและกัน การมองเห็นอนาคตของความรักเนี่ยทำให้เกิดความหวังและกำลังใจ การรักใครสักคนแล้วเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันมีอนาคตร่วมกันเราจะรู้สึกอบอุ่นมั่นคงไม่ใช่ว่าคบเราเป็นแฟนแต่ก็ยังเที่ยวไปวันๆไม่วางแผนอะไรเลยนะครับรักแบบ ไร้อนาคตอ่ะอะไรเนี้ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับห่อเหี่ยวใจล่ะจะไปบังคับเขาก็ไม่ได้นะพูดไปก็ทะเลาะกันอีกนะครับจริงๆบางทีผู้หญิงเขาก็ต้องการนะคบกันสักพักหนึ่งก็ต้องมีอนาคตร่วมกันจะทำอะไรคุณจะแต่งงานไหมหรือคุณจะอย่างไรก็ว่ากันไป นะครับ อ่ะต่อมา มั่นใจกันและกันนะครับ คือต้องบอกว่ามีหลายคน ที่ชอบมองตัวเองว่าเป็นคนธรรมดา ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยหน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เล นะครับแต่ว่าแฟนเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีไง นะเป็นเจ้าเสน่ห์ก็เลยรู้สึกด้อยค่าบางคนโอ้โห บางคนผู้หญิงแฟนเนี่ยสวยสวยบางคนแฟนหล่อเราเองนะที่หน้าตาธรรมดาจิ๋มเจียมอ่ะ ก็ รู้สึกตัวเองว่าทำไมเราด้อยกว่าเขาอะนะครับ ก็อย่างเช่นนะถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วผู้ชายก็หล่อ มีผู้หญิงคนอื่นน่าสนใจกว่าตัวเรามากมายวันหนึ่งเขาต้องทิ้งเราไปแน่คิดอยู่เงี้ยเราคิดอยู่เงี้ย เราก็จะอยู่อย่างหวาดระแวงไง แล้วก็กลายเป็นจับผิดเขาโดยไม่รู้ตัวนะสุดท้ายเขาก็จะทิ้งไปจริงๆ เพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้ทิ้งว่าไปคบกับคนใหม่นะ แต่เขาทิ้งเขาเลิกกับคุณเนี่ยเพราะว่าเขาเบื่อ ที่ทำไมมันต้องมารู้สึกตัวเองด้อยกว่าทำไมตกลงแล้วไงเขาเป็นหนุ่มหน้าตาดีมีคนมาคบแล้วไงไม่เชื่อใจกันเลยเหรอประมาณอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคุณถึงแม้คุณจะเป็นคนหน้าตาธรรมดาต้อง มั่นใจในตัวเองมั่นใจในเรื่องของความรักของเรามั่นใจกันและกันไง ในเมื่อเขาเลือกที่จะคบเราแล้วเนี่ย ก็ อย่างน้อยเราก็ดีพอในสายตาเขาจริงไหมครับ ข้อต่อมานะข้อที่เท่าไหร่ล่ะ4ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้ารักใครอย่าละเลยชีวิตตัวเองนะครับ แล้วไปเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตเขา นะครับเธอต้องทำอย่างนู้นนะทำอย่างนี้กินอันนั้นนะกินอันนี้ไหมอยากได้อะไรทำตัวเป็นเงาตามติด จนลืมว่าตัวเองเนี่ยยังมีอยู่มีตัวตนด้วยนะ <laughs> ต้องทำหน้าที่บางคนไปยุ่งเขามากไงจนลืมหน้าที่การงานเรา อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ไหวเหมือนกันนะ คือไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขามากนะเอาตัวเราให้เรารอดก่อน นะครับค่อยไปยุ่งเจ้ากี้เจ้าการสนใจตัวเองทำหน้าที่ตัวเองดีๆสวยๆนะทำให้มันรู้สึกดีเลยนะครับแล้วก็ค่อยถ้าเราทำตัวเองได้ดีแล้วก็ค่อยอีกเรื่องนึง ค่อยไปสนใจค่อยไปใส่ใจไปวุ่นวายกับเขา ไม่ใช่ไปมัวแต่แบบให้เขาทำนู่นทำนี่สุดท้ายไง เราแย่ซะเองใช่ไหม ข้อต่อมา อย่าเป็นภาระให้อีกฝ่าย พึ่งพาเล็กๆนะยังพอน่ารักนะหมายความว่าไปขอความพึ่งพาเขาเนี่ยนะครับ น่ารักเพราะผู้ชายเขาเป็นเพศที่มีพลังเยอะ และถ้าผู้หญิงขอความช่วยเหลือ มีหรือเขาจะไม่ยอมเต็มใจช่วย โดยเฉพาะผู้หญิงพิเศษของเขาแล้วก็เขาเต็มใจช่วยขาดใจเลยล่ะ แต่ เดี๋ยวนะ คือต้องบอกว่าการพึ่งพาเขาเนี่ย มันต้องทำให้พอดี คือผมบอกเลยต้องทำให้พอดี ไม่ใช่ว่า แบบว่าโอ้โห เขาเหนื่อยเขาล้าเขาอะไรอยู่แล้วยังจะแบบให้เขาพาไปนู่นไปนี่อีกหรือไปทำอะไรที่มันแบบ ไร้สาระ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนอนเซนส์ปัญญาอ่อนอ่ะ คือให้มันแบบไม่ต้องไปเป็นภาระให้เขา นะครับอันนี้เนี่ยเขาเหนื่อยบางทีมันอาจจะทำให้ทะเลาะกันก็ได้ ทะเลาะกันเลยก็เป็นไปได้นะ โอเคข้อต่อมา รับผิดชอบความรักด้วยกัน ถ้าความรักเกิดปัญหาที่เราและเขาต้องช่วยกันรับผิดชอบมันด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนต่างมองรู้ว่า ตกลงปัญหาของเรามันอยู่ตรงไหนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งรับผิดชอบแต่เพียงฝ่ายเดียว สมมติว่าเกิดเขาไปมีกิ๊กใหม่แล้วเราก็มาฟูมฟายโทษว่าเขาเลวนายไม่ดีฝ่ายเดียวต้องหันมามองตัวเองก่อนว่าเราพลาดอะไรหรือเปล่า ถามเขาให้รู้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ แค่เผลอไปหรือว่าเขาหมดรักเราจริงๆ แล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุดจะให้อภัยแก้ตัวใหม่หรือจะเลิกกันก็ไปควรคุยกันดีๆนะครับอันนี้ก็คือต้องรับผิดชอบความรักด้วยกันอย่าไปโทษเขาบางทีเขาไปมีคนใหม่เพราะว่า คือบางทีคิดว่า เธอเนี่ยแย่มากเลยเธอไปมีคนใหม่จริงๆแล้วมันจริงเปล่าลองมองย้อนกับตัวเองว่าตัวเองเนี่ย เป็นยังไงทำไมเขาถึงต้องมีคนใหม่ตัวเองทำดีที่สุดหรือยังใช่ไหมครับชอบลืมมองตัวเอง นะครับผม อ่ะ ต้องรักทุกสิ่งทุกอย่างของคนรักข้อต่อมานะครับ อย่าลืมว่าเรามาทีหลังแล้วเขาก็มาทีหลังเหมือนกันพูดง่ายๆคือก่อนที่เราและเขาจะมาคบกันเนี่ยเราต่างมีเพื่อนมีสังคมมีครอบครัว มีสิ่งที่รักที่เกลียดในแบบของตัวเองและอยู่ๆพอเราเข้าไปในชีวิตเขา แล้วบังเอิญไม่ชอบหน้าเพื่อนของเขาเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะรักกันแบบ รักกันล้ำลึกมาก่อนไงเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแต่เราไปบอกให้เขาเลิกคบเพื่อนคนนั้นน่ะ ทั้งๆที่เราก็มาหลังอ่ะเขาคบกันมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย มันควรไหม นะ จะมาสั่งให้เขาทิ้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันควรไหมในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเขามาบอกให้เราทิ้งเพื่อนเรา มันคิดว่าโอเคไหมล่ะ นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราจะรักใครแล้วเนี่ยหรือถ้าใครจะรักเราทั้งคู่ก็ต้องมา เขาเรียกว่ายอมรับในสิ่งที่มันเป็นนะครับเคยฟังไหม Love me love my dog นะ ก็ถ้ารักฉันก็ต้องรักญาติของฉันด้วยนะรักหมารักแมวของฉันด้วยรักนู่นอะไรเงี้ยรักเพื่อนของฉันด้วย อันนี้คือ เขาเรียกว่ารักทุกสิ่งทุกอย่างของคนรักเหมือนกัน โอเค อันนี้สำคัญเลย สำคัญอย่าให้ความรักมาทำลายความฝัน สำหรับผู้ชายแล้วนะครับความรักมักไม่มีปัญหากับความฝันเท่าไหร่เพราะมนุษย์ผู้ชายเนี่ยหน้าที่จะอยู่เหนือหัวใจ ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยถ้ารักใครแล้วก็ ทิ้งโลกทิ้งตัวเองทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างยกชีวิตให้เขาไปเลย ผู้หญิงบางคนใฝ่ฝันอยากไปเป็นแอร์สาวพราวเสน่ห์แต่แพ้ทางให้ความรักในที่สุดเพราะปรากฏว่าถ้าเป็นแอร์ต้องบินทุกวันไปประเทศนั้นประเทศนี้ห่างแฟนก็เริ่มลังเลเสียสมาธิใช่ไหม หรือถ้าผู้หญิงที่ได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอกต้องห่างแฟนหลายๆปีก็จะ คิดว่าจะไปดีไหมหรือจะไปยังไงหรือเลือกที่จะทิ้งทุนนั้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเหรอ เขาไปแน่นอนนะครับ คือยังไงอ่ะอย่าไปให้ความรักมาทำลายความฝันถ้าเราอยากจะเป็นแอร์ ถ้าเป็นผู้หญิงแอร์โฮสเตสนะไม่ใช่แอร์กี่ <laughs> ก็เป็นแอร์นะครับ ก็ทำตามความฝัน นะครับผม คือผู้ชายต้องบอกว่าความรักคือความรัก ความฝันก็คือความฝัน เขาจะทำมันทั้งสองอย่างเลย เขาถือว่าหน้าที่สำคัญกว่าหัวใจ เพราะความจริงของโลกก็คือถ้าเสียความรักไปโอกาสที่จะหาใหม่ยังมีอยู่ แต่โอกาสดีๆในชีวิตอาจมีได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะรักใครอย่าลืมใส่ใจความฝันของตัวเอง เพราะมันไม่คุ้มค่าเลยสักนิด ถ้าเราจะทิ้งชีวิตตัวเองเพื่อเขา วันนี้เขารักเราดี มันก็ดีไป แต่ถ้าวันหน้า เราจะรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาเดินจากไปเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรให้ตัวเองเลยนะครับ อ่ะ ก็เอาข้อบทความดีๆนะครับ ในเรื่องของความรัก คือถ้ารักแล้วเนี่ยต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์ นะ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆที่ติดตามกัน นะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบทความดีๆ ถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้าผมก็ไปที่แฟนเพจ Facebook ได้นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้ากับรายการจิตวิทยากับความรัก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ